อ่ะ อ่าวันนี้ก็ถึงคิวคุณพาเพลินไปทองหล่อพระรามเก้าเพื่อฝังไมโครชิปบ้างนะคะอ่ะไหนดูซิรถติดคุณหมอนะสิบเอ็ดโมงเนี่ย จะถึงทันเวลาไหม จะถึงทันคุณหมอไหม ฮะ อ้าว อ่ะ อ่ะ นี่ แต่งตัวสวยไปเที่ยวโรงพยาบาลนะแม่ไม่มีปัญญาพาไปเที่ยวไหนก็แบบไปโรงพยาบาลก็สวยไว้ก่อนอะไรเงี้ยเห็นไหม <laughs> นี่นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> เห็นไหมธีมฮาโลวีนไปโรงพยาบาล <laughs> จิ๋วนี่ไม่ต้องห่วงนะคะเขาโตแล้วเอาเข้าห้องแอร์แล้วก็บอกเขาว่าแม่พาพี่เพลิร์นไปหาหมอก่อนจิ๋วรอแป๊บหนึ่งเขาก็โอเคนะคะเขาไม่ได้แบบ เป็นเหมือนตอนเด็กๆแล้วเนาะเออที่จะจะกุยขูดประตูอะไรนู่นนี่นั่นน่ะ ไหนดูกี่กิโล นั่ง นั่งดีๆ
นิ่งนิ่ง
สามสิบเอ็ดนิ่งก่อนนิ่งก่อนนิ่ง ได้เท่าไหร่คะ <laughs> ไม่นิ่งอ่ะ ฮะ ทำไมไม่ฟังเลยอ่ะ ฮะ ฮะ รอก่อนรอก่อนรอพี่หมอก่อนพี่หมอติดเคสฉุกเฉินใช่ไหม ใช่ไหมรอพี่หมอก่อนอุ้ยทำไมทำหน้าอย่างนั้นทำสวยอ่ะอย่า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 ไม่ต้องเข้าไปเล่นแหม หาวเหรอ พี่เพลิร์น พี่เพลิร์น ไม่ต้องไปมองตัวเล็กตัวน้อยนะพี่เพลิร์น พี่เพลิร์นพี่เพลิร์นมองแม่หน่อยสิเออ โอ้ย เห็นไหมแล้วรักรักพี่หมอทำไงคะรักรักพี่หมอก่อนรักก่อนรักรักอุ้ยนั่นน่ะเต็มรักเลย จะเอารางวัลไปให้พี่หมอฉีดยาก่อนฝังชิปก่อน
รู้ตัว
เออไม่เจ็บหรอกพี่เพลิร์นเก่งจะตาย เห็นไหมนิดเดียวลูก พี่เพลิร์นอะเชนชินกับเข็มแล้ว แต่ด้วยโกลเด้นแหละหมอมันอึดถึกทน ใช่ เออเสร็จแล้วอ่ะง่ายนิดเดียวเอง ไปกลับบ้านเหรอจะเอารางวัลเอ๊ะรอไปกินที่บ้านรอเอกสารก่อนรู้ป่ะ รอสูติบัตรก่อน เออ แต่งสวยรอรับใบเซอร์นะเข้าใจปะเข้าใจปะเข้าใจปะเก่งเก่ง เก่ง เอาอะไรลูก พี่เพลินจะเอาอะไร เอาอะไรคะ เอาพาเพลิน พาเพลินจะเอาอะไร จะเอาอะไร ไม่ไหวแล้วไปฉี่มา เหนื่อย เอาปะเนี่ยตุ๊กตาเนี่ย เอาไหม เนี่ยหนูเอาหนมอะไร หนูเดินดูดิ หนูหยิบดิเอาหนมไหน
อันไหนหนูอันไหน
หนูเอาหนมไหน
มาดูอันไหน
หนูหยิบอันนึง หนูหยิบอันนึงดิ
อันไหนอันไหน
นี่
มันไม่กินชิ้นชิ้นเล็กๆไหน
เอาวะ เอามะ เอานะ เอาไหนนะ เอาไหน นี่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  นี่ประตูเขาเคยซื้อให้กิน
เฮ้ย
พี่เพลินไม่ พี่เพลินไม่แพ้ เอาเดี๋ยวก่อนสิแม่จ่ายตังค์ก่อน
ไอ้แม่จ่ายตังค์ก่อนไอ้แม่จ่ายตังค์ก่อน
ให้แม่จ่ายตังค์ก่อน
ป้าไปไปจ่ายตังค์ไปจ่ายตังค์
จ่ายตังค์ก่อน จ่ายตังค์ก่อนมานี่
ไปจ่ายตังค์ก่อน
เอาเร็ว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 เอาจ่ายตังค์ค่ะ อ่ะอ่ะขอพี่ก่อนแล้วละพี่ขอสแกนก่อน โอ้ย ไม่ให้
สแกนก่อน
เอาเร็ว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 เออ ปล่อยปล่อยก่อน ปล่อยปล่อยปล่อย เออ ไม่กัดค่ะ ไม่กัดแต่แบบว่า พี่เพลิน
พี่ไม่ได้ยิน
เอ้ย ไปไปไว้มาใหม่ เออ ไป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  โอ้โห ร้ายกาจ ผักค่ะ อ่า เดี๋ยว อาทิตย์หน้าใช่ไหมคะ ให้จองอ่ะ อุ้ย อยากลงป่ะอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้า เดี๋ยวแม่จองให้ เออ ปาขึ้นปาขึ้นรถพี่เพลิน อ่า นี่เลยพี่เพลิน ป๋าจอดรถได้เสี่ยงกับการกระแทกมาอ่ะไปขึ้นรถ อึ๊บ เร็ว เร็ว ยังไม่ว่ายน้ำอ่ะ ไม่ไหวหมดแรง
ไม่ใช่นี้ดีกว่า
อ่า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 เร็ว คนเก่ง เทคขามา เออ เก่งมาก โอ้โห ลูกสาวหมดแรง ฝั่งชิปแค่นี้หมดแรงแม่เนี่ยเบาตัว
อะไรฝั่งคนแรก
เออ แม่นี่เบาตัว โอ้โห ไหนจะขนม ขนมนี่เยอะกว่าค่าฝั่งชิปเปล่า ฮะ ฮะแม่ เดี๋ยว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 หยิบให้ เดี๋ยวหยิบให้ อ้าว เอาไป เอาไปฝากน้อง โห รีบ รีบดิ่ง ลงรถมารีบพุ่งมาที่ขนมเลย ต้องไล่ให้ไปฉี่ค่ะ ไปเลยขึ้นไปเช็ดตัว ขึ้นไปเช็ดตัว อ่ะไป เออ น้องรอแล้วเนี่ยใจจะ นั่นแล้วกระวนกระวายแล้ว เดี๋ยวแม่ว่าจะเอาจิ๋วลงมาฉี่หน่อย เมื่อเช้าขึ้นไปมันไม่ได้ฉี่ จิ๋ว พี่เพลินมาแล้ว รู้ได้ไงว่ามีขนม รู้ได้ไงว่ามีขนม ฮะ ฮะ รู้ได้ไงว่ามีขนม ฮะ เนี่ยพี่เพลินซื้อขนมมาฝากจิ๋วเต็มเลย รู้เปล่า เออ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 มาแล้ว เดี๋ยวแม่เช็ดตัวก่อน แม่เช็ดตัวให้พี่เพลินก่อนนะ นะนะนะเดี๋ยวแจกขนมนะ นั่งเลย อ้าว มาเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยเนี่ยซื้อมาฝาก ซื้อมาฝาก เดี๋ยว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  พี่เพลิร์นนั่งลงอย่าล้ำแม่สิอ่ะอุ๊ย ไม่ได้เห็นเลยว่าชิ้นแค่ไหนจิ๋วนั่งลงเฮ้ย นี่ลูกกตะกะมากอ่ะไป พอไหมจิ๋วมันเคี้ยวให้จิ๋วมันเคี้ยวให้หมดก่อน จิ๋วเคี้ยวให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวแม่เติมให้เออจิ๋วเคี้ยวก่อนนะลูก หยุด โอ้โห อุ้ยจิ๋ว โอ้ย โอ้ยไปโอ้ย พี่เพลิร์นไปลุกไปฉี่เร็วลูกอึ๊บได้เวลาไปฉี่แล้วลุกไปสองทุ่มกว่าแล้ว โอ้ยรักกันกอดกันอยู่นั่นน่ะ อ่ะบิดขี้เกียจหน่อย เออแม่มัดก้นก่อนเนาะเนาะ เอาตุ๊กตามาเอาตุ๊กตามาเอาตัวเล็กๆเอาตัวนี้เอาตัวนี้ลูกจิ๋วลุกจิ๋วลุกให้พี่ ให้ลุกพี่เพลิร์นก่อนลุกเออจิ๋วต้องรอจิ๋วต้องรอ เออเก่งเก่งเก่งอ่ะพี่เพลิร์นมาจิ๋วต้องรอลูกรอคิวรอคิวนะ รอคิวก่อนเออ <laughs> เชิญไปเลยเฮ้ย เร็ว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 เออมา มาครับมา เฮ้ยไม่ใช่ไปไหนมาแน่กวนตีนอีกแล้ว พี่เพลิร์นนี่ แกล้งเดี๋ยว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 ไปเลยปิดประตูด้วยค่ะ เอา เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ยังอีกยังอีก แม่ เอาไป พี่เพลิร์นมาแล้วจิ๋วหลิว มาเช็ดตูดก่อนเหมือนเดิมเหมือนเดิมอ่ะเชิญ รีบไปเลยรีบเพ่นเลย ฮะ รอแม่ด้วยสิ จิ๋วรอแม่ด้วย <laughs> ทีบอกให้รอไม่รอทีไม่บอกให้รอเสือกรอ ไป อ่ะ อย่าไปชนกรงพี่แก้วนะ ลีลาเหลือเกินนะเดี๋ยวให้อยู่ข้างล่างนะ จะฉี่ไหมจิ๋ว เร็ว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 จะไปหาใครเข้าบ้าน เปล่าขึ้นบ้านไปตั้งแต่กี่โมงแล้วเออ เออเออเออแม่ไปละแม่ไปละ มาทำแซงที่อย่างนี้มาทำแซงเดี๋ยว ไป โอ้โห เอา จบภารกิจยามค่ำ <sighs> ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคนหมดภารกิจแล้วเช็ดจูดอีจิ๋วจะเสร็จแล้วเช็ดเท้าเช็ดอะไรก็จบ <sighs> ฮ่า